เคยสังเกตกันไหมคะว่าในบางครอบครัวหลาย ๆ บ้านเนี่ยอาจจะมีผู้ใหญ่ในบ้านที่ชอบเก็บสะสมของ แล้วก็เก็บเอาไว้เยอะ ๆ จนบางครั้งเราเองก็อาจจะรู้สึกรำคาญใจ หรือว่ารู้สึกว่ามันไม่เรียบร้อยหรือสกปรก ที่ผู้ใหญ่ในบ้านของเราเนี่ยชอบเก็บสะสมของเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดจากความชอบ หรือว่าไม่ได้เกิดจากความจำเป็นที่ท่านจำเป็นจะต้องใช้จริง ๆ บางครั้งอาจจะเป็นอาการของโรค Hoarding disorder หรือโรคชอบเก็บของก็ได้ค่ะ บางครั้งเวลาที่เจอผู้ป่วยที่มีอาการของ hoarding เนี่ยแล้วอธิบายเรื่องอาการของโรคให้ญาติผู้ป่วยฟังบางครั้งญาติผู้ป่วยก็จะประหลาดใจเหมือนกันว่าเอ๊ะมันมีโรคแบบนี้ด้วยเหรอเพราะว่าเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันเป็นนิสัยของคนคนหนึ่งมากกว่าแต่จริงๆแล้วในหลายๆรายเนี่ยมันเป็นโรคจริงๆอย่างที่เราอาจจะได้ยินตามข่าวอะค่ะว่าคนบ้านข้างๆเนี่ยเก็บของไว้เยอะจนแบบมีงูมีสัตว์เลื้อยคลานจนต้องตามเทศบาลมาช่วยกันเก็บของ โรค Hoarding disorder หรือโรคชอบเก็บของก็จะเป็นโรคในกลุ่มของโรคย้ำคิดย้ำทำปัจจุบันเราพบว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะพบในคนที่อายุเกิน 55 ปีขึ้นไป ก็มักจะสัมพันธ์กับโรคในคนที่อายุเยอะ เช่นโรคสมองเสื่อม เส้นเลือดในสมองมีปัญหา หรือว่าอาจจะพบร่วมกับโรคทางจิตเวชอย่างอื่น เช่นโรคย้ำคิดย้ำทำโรคซึมเศร้า หรือว่าอาจจะพบในโรคจิตเภทด้วยก็ได้เหมือนกัน ซึ่งโรคกลุ่มนี้อาการเด่นๆของมันก็คือผู้ป่วยเนี่ยมักชอบเก็บของ แล้วก็ไม่สามารถที่จะทิ้งของที่คนส่วนใหญ่เขามักจะทิ้ง พอเก็บไว้เยอะๆ บางทีมันก็รกบ้านทำให้บ้านเลอะเทอะหรือว่าเกิดความสกปรกเกิดขึ้น แล้วก็จะทำให้มีปัญหากับคนที่อยู่อาศัยร่วมกัน จริงๆ แล้วผู้ป่วยเนี่ยอาจจะเป็นนักสะสมก็ได้นะคะ แต่ว่ามันจะต่างกันหนึ่งในแง่ว่าการเก็บของของนักสะสมเนี่ยก็จะโดนเก็บอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย มีการจัดหมวดหมู่ ในขณะที่ผู้ป่วยที่เป็นโรค hoarding เนี่ยมักจะเก็บแบบไม่เป็นระเบียบอะค่ะ หรือว่ายากมากๆที่มันจะเป็นระเบียบได้เพราะมันจะงอกเพิ่มพูนมาอย่างมหาศาล ในทางการแพทย์เนี่ยเราก็มีข้อวินิจฉัย 4 อย่าง ข้อแรกอะค่ะก็คือผู้ป่วยเนี่ยก็จะยึดติดกับสิ่งของที่จริงๆแล้วมันควรจะจำเป็นต้องทิ้ง แล้วก็ไม่สามารถที่จะทิ้งของที่ไม่มีค่าเหล่านั้นไปได้ อย่างเช่นหลอดน้ำใช้แล้ว หรือว่าถ้วยพลาสติกที่มันเอาไป reuse หรือใช้ซ้ำไม่ได้ ข้อที่2เนี่ยก็คือเหตุผลที่ผู้ป่วยไม่สามารถทิ้งของที่ควรจะต้องทิ้งเหล่านั้นได้เนี่ยเพราะว่าเขากังวลอยู่ลึกๆว่าถ้ามันมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ขึ้นมาเนี่ยเขาจะไม่สามารถที่จะมีสิ่งของนั้นเนี่ยมาใช้ได้ แต่ว่าของของผู้ป่วยโรค hoarding มันจะเป็นของที่เรารู้สึกว่ามันเดี๋ยวมันก็ได้มาใหม่ คือขวดน้ำอย่างเงี้ยไปซื้อน้ำมาขวดนึงเราก็ได้ขวดน้ำมาใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะหายไปแล้วไม่ได้ใช้เนี่ยมันก็จะน้อยมากๆเลย ส่วนข้อที่3นะคะพอผู้ป่วยเก็บของมาเยอะๆเนี่ยของที่เก็บเหล่านั้นเนี่ยโดยมากผู้ป่วยจะไม่สามารถที่จะจัดเรียงให้มันเป็นระเบียบได้ ฉะนั้นมันก็จะรกเลอะเทอะไปหมด แล้วก็ห่วงว่าคนอื่นเนี่ยจะมาเอาของตัวเองไปทิ้งด้วย ข้อสุดท้ายนะคะนี่เป็นข้อที่สำคัญก็คือการเก็บสะสมของผู้ป่วยเนี่ยมันจะ ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในแง่มุมของความสัมพันธ์ ระหว่างคนในครอบครัว ระหว่างเพื่อนบ้าน หรือว่าในชุมชน หรือว่าการเก็บเนี่ยอาจจะส่งผลต่อสุขภาวะ ในแง่มุมของความสะอาดหรือสุขอนามัยของผู้ป่วยเองค่ะ ผู้ป่วยต้องมีอาการทั้งหมด 4 ข้อเลย ถึงจะสามารถวินิจฉัยว่าเป็นโรค hoarding disorder ได้ ถ้าสมมติว่าผู้ป่วยเนี่ยมีอาการแค่ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 โดยที่มันไม่ได้กระทบการใช้ชีวิตของผู้ป่วย ไม่ได้เดือดร้อนคนอื่น ไม่ได้กระทบสุขภาวะ เราก็จะไม่ได้วินิจฉัยว่าเป็นโรค hoarding disorder ค่ะ การรักษาเนี่ยก็อาจจะมีหลักๆอยู่ประมาณ 2 ข้อ ในปัจจุบันเนี่ยการใช้ยายังไม่ได้มีรายงานมากนักว่าใช้ยาชนิดไหนแล้วดีที่สุด เนื่องจากว่าโรค hoarding เนี่ยมันโดนจัดเป็นกลุ่มโรคเดียวกับโรคย้ำคิดย้ำทำ ฉะนั้นยาส่วนใหญ่ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นยาที่เอาไว้รักษาในผู้ป่วยโรคย้ำคิดย้ำทำ แล้วก็มีการรักษาอีกแบบหนึ่งเรียกว่าการทำจิตบำบัด ก็คือเป็นการทำจิตบำบัดเพื่อปรับความคิดแล้วก็ปรับพฤติกรรม ให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถที่จะยับยั้งชั่งใจ สามารถจำแนกหรือลำดับความสำคัญของสิ่งต่างๆ ได้ เพียงแต่ว่าเนื่องจากว่าข้อมูลของผู้ป่วยเนี่ยมันมีไม่เยอะมากนัก มันทำให้ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าการรักษาวิธีไหนได้เป็นวิธีที่ดีที่สุดค่ะ การที่ชอบเก็บของเนี่ยค่ะ บางทีมันก็อาจจะบอกว่าเป็นโรค hoarding ไม่ได้เสมอไป ฉะนั้นถ้าสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายอยู่แล้วท่านชอบเก็บสะสมของ อาจจะค่อยๆมาเช็คก่อนว่าจริงๆแล้วอาการเนี่ยมันเข้าได้กับโรค hoarding หรือเปล่า หรือว่าสาเหตุหรือเหตุผลที่ท่านเก็บของเหล่านั้นไว้เนี่ยมันเป็นจากอะไร ถ้าสมมติว่าจัดการไม่ได้หรือคุยกันไม่รู้เรื่องจริงๆ ก็อาจจะพามาพบแพทย์ก็ได้ค่ะ